จ้าเอ๋
โอเค
ก็มารีวิว
สวัสดีครับก่อนเนี่ย
สวัสดีครับก็มารีวิวรถแปลงร่างครับผม ไปดูกันเลย
ได้ อ่ะ ไหนเริ่มจากคันไหนก่อน
คันนี้ เริ่มจากคันนี้ก่อน
โอเค อ่ะเอาเลย อันนั้นคือรถอะไร
รถเกต
เหรอแล้วที่ถืออยู่รถอะไรที่จับอยู่รถอะไร
รถเคน รถเคนพัง แต่ว่าอันนี้มันหลุด
เหรอ
ใช่
แล้วอันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ใช่ไหม
ชิม
แล้วรถปูนหายไปใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยซื้อนะ
โอเคอันนี้รถ อะไรเนี่ยรถตักมีล้อใช่ไหม
ใช่มีลูกเกดมีอะไร
มีล้อตะขาบ อันนี้เป็นล้อยาง
แล้วก็
มันเหมือนกันเลยใช่ไหม คล้ายๆกันนะ
ไม่ต่างเหมือนไหม ไม่ต่าง
ที่ตักเขาเรียกว่าที่ตัก
เรียกเหมือนไหม
เหมือนกันเลย
ที่ต่างมันคงไม่เหมือนหรอ
อันนี้ก็รถเคนนะ เอาเข้ามารีวิวดิ
ก็ซื้อไมโครก็มาตั้งไว้อย่างนี้เลย
อืม โอ้ของเล่นเยอะมากนะครับ
ไมโครแปลงร่างเป็นรถยังไง
อันนี้เราแกะเลยนะ
โอเค
มาดูดิ เก้า มาแล้ว
ไหน
เนี่ยรถตัก
ใส่ล่อง
มาขึ้นมาเลย มีดาบแถมด้วยนะ
เอา ก็บอกลงมา
อันนี้มีดาบแถมมีปืนแถมด้วยก้าวดูมีปืนแถมด้วย
เอาก็หมุนได้
เนี่ย เอา อันนี้จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ มีวิธีการประกอบด้วยทุกตัวนะครับ
เดี๋ยวขอดูรูปบุญ
ได้
ขอดูหน่อย
เลย
มีลูกโม่ไหม ตรงนั้นมีลูกโม่ไหม มีไหมมีไหม มีไหมพ่อ ตรงนั้นมีลูกโม่ปะ
นี่เดี๋ยวลูกฟังให้นี่เลย
พ่อ บ่แล้วปูนเป็นยังไง
รถปูนเป็นขา
แล้วปูนเป็นตีนน้ำบ่ ตักก็เสียง
โอ้ยทำไมคันใหญ่จัง
รอยยักไหม ยักไหม
ล้อยักษ์เลย ล้อใหญ่ทำไมมันใหญ่กว่าเพื่อนเลยอ่ะ
ไม่ใหญ่กว่าเพื่อนเลยไม่ใหญ่
เออ คันนี้ใหญ่สวยอ่ะเนี่ยคันนี้
คันนี้ใหญ่
ดูมันแถมปืนด้วยเนี่ย
แถมปืนมาหรือยัง
ต้องเป็นมือตรงนี้เป็นมือแน่เลย เอ้าเป็นขา แต่ว่ามันให้ปืนมาเนี่ย
แถมปืนเหรอ ปืนเล็ก